ก่อนจะไปเมาส์กับแม่นะคะ แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วยค่ะ
ดูจากการแต่งตัวแล้วนั่งสบายไหม
สบายจ้ะ
สบายแล้วทำไมต้องเอากระเป๋ามาปิดอะไรข้างล่างด้วยปิดอะไร โอ้โห พอเปิดขึ้นมาได้กิน เป็นอะไร
เจ๊มิ่งไม่ได้อาบน้ำ
ตอนนี้งานเยอะไหม
เยอะจ้ะ
วันหนึ่งวิ่งไปกี่งาน
วันละงานสองงานจ้ะ
แล้วยังซ่อมพัดลมอยู่ไหม
ซ่อมจะทิ้งไม่ได้วิชาหากินเจ๊มิ่งค่ะ
เทปเนี่ยเป็นเทปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยก็อยากให้เจ๊มิ่งอวยพรแฟนคลับ
ขอแฟนอินเตอร์หน่อยครับ เป็นพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครับ
พูดภาษาอังกฤษพูดไม่เป็น <laughs> Happy New Year จ้ะ
ท่องสูตรคูณแม่อะไรเก่งที่สุด
ห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านก็ได้ค่ะ
ห้าแสนท่องยังไง
ฟังนะคะ ฟังนะคะ ห้าแสนหนึ่งเป็นห้าแสนห้าแสนสองหนึ่งล้านห้าแสนสามหนึ่งล้านห้าแสน
วันนี้เอามากี่ชุด
หลายชุดจ้ะ เอฟ ซี ส่งมาเจ๊มิ่งก็ถ่ายรูปไปให้ดูชุดแบบนี้ก็ถูกใจเจ๊มิ่งค่ะ
อ๋อเอฟซีส่งมาอยากให้กล้องซูม ดูนี่ฉันสงสารได้ฉันเกิดมาฉันไม่เคยสงสารได้เลยนะ สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง สนับสนุนโดยเดลิเซีย สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้มนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้ค่ะวันนี้นะคะเราจะได้พบกับดาวเด่นแห่งโลกออนไลน์ถ้าเป็นนักร้องก็เรียกว่าดีว่าหน้าใหม่ที่มาแรงสุดๆไปเลยนะคะนางซ่อมพัดลมเก่งทาปากสีแดงแต่งตัวเย้ายวนออกทรงเซ็กซี่พบกับ เจ๊มิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่เจ๊มิ่งไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ
ทำไมไม่ทาปากแต่งหน้าทาปากมาล่ะ
ยังไม่แต่งหน้าทีจิมิ่งรีบมาค่ะ
เออ
จะไม่แต่งหน้าไม่เหมือนเจ๊มิ่งจริงนะคะ
เออใครช่วยเอาซับไตเติลไทยขึ้นด้วย <laughs> พูดเร็วมากแล้วจะไปแต่งตอนไหนเนี่ย
แต่งเย็นนี้ก็ได้ค่ะ
ดูจากตรงนี้แล้วนะน่าจะเอาเรื่องเรื่องราวของเธอต้องสนุกสนานแน่นอนไปแต่งหน้าแล้วเมากันข้างในเลยไปไปเจ๊มิ่งไปไป
คุยห่านหน่อยห่านอยู่ข้างหลัง
โอ้ย
อะไรไหนอาหารเอาเอิญเอิญห้านทำไม
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน
โอ้ย
ซ่อมห่านได้ด้วยใช่ไหม
ไม่
เขินเลยยังไงเจมิ่ง
จ้ะ
ไปไปไปแต่งหน้ายังไม่ได้แต่งหน้าเขิน
ห่านอร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
เอ่อดูจากการแต่งตัวแล้วนั่งสบายไหม
สบายจ้ะ
สบายแล้วทำไมต้องเอากระเป๋ามาปิดอะไรข้างล่างด้วย ปิดอะไรฮะปิดอะไร
เลย
จะถามว่าเป็นผู้สาวกระโปรงเหี่ยนทำไมต้องเอากระเป๋ามาปิดทำไมไม่ใส่กระโปรงยาวกว่านี้
เจ๊มิ่งไม่ชอบแบบนั้นค่ะ
อ๋อชอบให้มันออกมายิ้ม
จ้ะ
หายใจ
ค่ะ
ในกระเป๋านี่มีอะไรถามจริงๆพกอะไรมาหนักขนาดนี้ขอขออนุญาต
เครื่องสำอางค่ะ จ้ะ
กระเป๋าเนี่ยโอ้โห พอเปิดขึ้นมาได้กลิ่น เปิดกระเป๋าปั๊บได้กลิ่นแล้วเออยังไง เป็นอะไร
เจ๊มิ่งไม่ได้อาบน้ำ
ขอดูนิดนิดนึงอ่ะนั่งหุบๆไว้โอ๊ยนั่งตีขนาดนี้โอ๊ย อย่ามานั่งตีขนาดนี้ ชอบขออนุญาตข้างในมีอะไรเปิดให้ดูหน่อยว่าข้างในพกอะไรมาบ้างเออโอ้โหที่มันหนักนะหนัก
จ้ะจ้ะ
power bank
ใช่
เห็นอะไรก็ขำ อันนี้ซื้อมาเองใช่ไหมใครหรือใครให้
เอฟ ซี เอาให้ค่ะ
ใครนะฮะ
เอฟ ซี ที่เจ๊มิ่งไปรีวิวจ้ะ
อ๋อเขาให้มา
จ้ะที่ชลบุรีนู่นค่ะ
แล้วเวลาแต่งหน้านี่ก็คือเอามาแต่ง
แป้งตลับค่ะ
ทา
จ้ะ
ขอดูการแต่งหน้าไปเรียนมาจากไหนการแต่งหน้า
ไม่เรียนคิดเองทำเองค่ะ
ถามใครเขาบ้างไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
นี่ทาแป้งหรือถูแป้ง ฮะ เหมือนถูเฮือนเลยนะเนี่ยฮะทาหรือถูขนาดนี้แป้งตลับหนึ่งใช้ได้กี่การแต่งหน้ากี่แต่งหน้ากี่ครั้งกี่แต่งหน้ากี่ครั้ง
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือนค่ะประมาณสิบกว่าวันค่ะ
สิบกว่าวันนะเออแล้วเวลาแต่งหน้านี่ทำไมต้องปากแดง
ถ้าปากมันยังไม่เหมือนเจ๊มิ่งค่ะ
เว้ยไม่เหมือนเจ๊มิ่งถ้าสมมติว่าให้เลือกระหว่างเขียนคิ้วแต่งตาทาปากจะเลือกทำอะไรอย่างเดียว
เขียนคิ้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่เขียนคิ้วไม่เหมือนเจ๊มิ่งค่ะต้องมีคิ้วด้วยมันจึงจะมองเห็นค่ะ
เออแต่งหน้านานไหม
ไม่นานจ้ะ
กี่นาที
ประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีค่ะ
เออวาดเข้าไปนี่โอ้โหขีดอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยเขาแต่งเร็วด้วยนะดูดิเขาเขียนปืดปืดปืดเป็นสไตล์คิ้วหัวตัดไม่ไล่โทนว่าตรงข้างบนอ่อนแล้วไล่กลางเข้มหรือปลายแหลมไม่นี่ตวัดอย่างนี้เลยเอออย่างนี้
กั้นหายใจทำไมครับ
แต่งหน้าแล้วกันหายใจจะถามจริงๆทำไมเจ๊มิ่งแขววง
อืมถอนออกค่ะ
ฮะ
ถอนออกเองค่ะ
ฟันหน้าเนี่ยนะสองซี่ถอนเพื่อ
จ้ะ จริงค่ะ มันปวดจะไม่ยามกินข้าวมันเคี้ยวถูกกันมันเจ็บอย่างนั้นมันจะเข้าไปในฟันเราเจ็บปวดมากจะไม่ก็อดไม่ได้
แล้วเป็นอย่างนี้ฟันไปอยู่ไหนแล้วไม่ได้เก็บไว้เหรอ
บนหลังคานู่นค่ะ
ทำไมถึงเอาโยนใส่หลังคา
พวกพ่อแม่บอกแบบนั้นค่ะยำถอนฟันไปขึ้นหลังคาตลอดอย่างนั้นน่ะ
เออตอนนี้งานเยอะไหม
เยอะจ้ะ
งานเยอะกี่งานวันหนึ่งวันหนึ่งวิ่งไปกี่งาน
วันละงานสองงานจ้ะ
วันละงานสองงานเหรอ
จ้ะ
แล้วยังซ่อมพัดลมอยู่ไหม
ซ่อมจะทิ้งไม่ได้วิชาหากินเจ๊มิ่งค่ะ
แล้ววันวันหนึ่งได้เท่าไหร่ถ้าเกิดซ่อมอย่างนั้น
สูงสุดประมาณสามสี่พันจ้ะ
อุ้ยซ่อมอะไรอ่ะ
พัดลมหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนเครื่องซักผ้าแบบนั้นค่ะ
แล้วรับประกันไหม
ซ่อมเครื่องหนึ่งร้อยบาทแล้วประกันสองเดือนจ้ะ
แล้วซ่อมแพงสุดอ่ะ
ถ้ามอเตอร์มันไหม้ประมาณสามร้อยจ้ะรับประกันหกเจ็ดเดือนค่ะ
ไปเรียนรู้วิชาพวกนี้มาจากไหน
ไม่เรียนคิดเองทำเองค่ะ
ซ่อมเนี่ยนะ
จริงค่ะ
มีลูกไหม
มีจ้ะ
มีสามีไหม
มีแต่อยู่บนฟ้านู่นค่ะ
สามีเสียนานหรือยัง
ประมาณหนึ่งปีกว่าค่ะ
แล้วเหงาไหมอยู่คนเดียว
เหงาเหมือนกันคิดถึงแกเหมือนกันค่ะ
อยู่มากี่ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีค่ะ
เหรอเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้ะ
ไหนหันมาให้ดูที เริ่มแต่งแบบนี้เมื่อไหร่
หลายปีแล้วจ้ะตั้งแต่อยู่ภาคใต้นู่นค่ะ
เหรอไปทำอะไรภาคใต้
จ้ะ หาซื้อของเก่าจ้ะ
เหรอเราก็ทำมาหลายอาชีพอะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เราแต่งตัวงี้มากี่ปีละ
ประมาณสามสี่ปีแล้วจ้ะ
มีแฟนคลับซื้อมาให้มั้งไหม
มีจ้ะทักมาหาเราว่าเจ๊มิ่งเอาชุดมันจะส่งมาให้เจ๊มิ่งก็ส่งรูปไปให้ดูชุดสายเดียวยืดๆนะคะอย่างนั้นนะก็ส่งมาให้มันถูกใจเจ๊มิ่งก็ใส่ได้อย่างนั้นค่ะ
ต่างหูนี่คือคิดเอาเองเหรอ
ไม่ได้คิดขาย เอฟ ซี อยู่บ้านเอาให้ค่ะ
เออแล้วมันเป็นไงเปิดไฟได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่อย่างนี้มีคนทักว่าอะไรตอนกลางคืนน่ะ
ขับรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์อย่างนั้นมาจะหาซื้อเศษเหล็กรถเจ๊มิ่งไม่มีไฟอย่างนั้นเจ๊มิ่งก็เลยเปิดตุ้มหูแบบนี้เปิดพวกขับรถมอเตอร์ไซค์มามาเจอเขาจะผีกระสือวิ่งไปชนต้นไม้ด้วยค่ะจริงค่ะ
แต่งหน้าอย่างนี้เหรอ
<laughs> เขากลัวอย่างนั้นใช่ค่ะ
แล้วบอกเมียนผีกระสือ
เขาว่าจะผีกระสือพวกที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาอย่างนั้นน่ะที่ไม่เปิดแสงไฟแวบๆเขาไม่เห็นรถไม่เห็นอะไรก็เห็นแสงไฟแวบๆก็ไปซื้อซื้ออย่างนั้นน่ะ
เออ
ก็เหมือนจะมีงานศพเหมือนกันนะไปงานศพเจ๊มิ่งก็ใส่ตุ้มหูแบบนี้ไปนั่งเยี่ยวอย่างนี้ไปเยี่ยวเยี่ยวเสร็จปิดไฟไว้ผู้ชายเดินมาเจ๊มิ่งเปิดไว้วิ่งวิ่งวิ่งหนีเจ๊มิ่งก็บอกไม่ใช่ผีหนูมิ่งเองจ้าเฮ้ยบ้าอะไรเรากลัวผีกระสือเขาว่าอย่างนั้นจ้ะ
นั่ง หนูมิ่ง เออเคยเจอไหมผีกระสือ
ไม่เคยจ้ะ
กลัวผีไหม
ไม่กลัวจะไม่ผีกลัวเจ๊มิ่งค่ะไม่ผีกลัวเจ๊มิ่งค่ะ
นี่เออเออนอกจากซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วทำอะไรอีก
ช่วงนี้มี เอฟ ซี จ้างเจ๊มิ่งมารีวิวอย่างนั้นค่ะมารีวิวสินค้าบ้างมาโชว์ตัวร้องเพลงไงบ้างค่ะ
อ่าเราเขาได้ตังค์ไหมได้ตังค์
ได้ค่ะก็ก่อนโอนมัดจำให้ก่อนค่ะเขากลัวเจ๊มิ่งไม่มาค่ะ
โอ้นี่ ต้องโอนมัดจำให้ด้วย
ค่ะ
จ้างไปทำอะไรบ้างนอกจากรีวิวสินค้าทำอะไรอีก
ร้องเพลงเจ๊มิ่งก็ขึ้นบนเวทีก็ได้ค่าทิปบ้างเขาก็จ้างไปด้วยอย่างนั้นร้องเพลงเสร็จก็ประกาศชื่อเพื่อนบ้างอ่านท่องสูตรคูณแม่ห้าสิบหมื่นห้าแสนห้าล้านด้วยจ้ะ
ชอบร้องเพลง
จ้ะ
ร้องเพลงแนวไหน
ต่าย อรทัยวันที่บ่มีอ้ายจ้ะ
นี่เคยเจอพี่ต่าย อรทัยไหมคะ
ไม่เคยจ้ะ
อยากเจอไหม
อยากเจอจ้ะ
เอาเขาไม่ไปเล่นแถวบ้านเรามั้งเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะมิ่งไปไม่ค่อยสนใจใครดูโทรศัพท์ไม่ไปดูหน้าตาใครเลยจ้ะ
ในมือถือเราบอกไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยแล้วได้ดูเล่น TikTok เล่น
พอเจ๊มิ่งดูแต่คลิปตนเองค่ะตอบกลับคลิปตนเองสมมติคนทักมาหยอกเจ๊มิ่งไม่เข้าใจก็พูดจริงจะไปด่าเขาอีกไปบอกเขาออกอีกจ้ะเจ๊มิ่งเป็นคนจริงใจจริงค่ะ
ไปบล็อกเขาเลยเหรอ ทำไมเขาว่าว่าอะไร
สมมติก็พูดหยอกๆอย่างนั้นว่าวันนี้ไปทางไหนเจ๊มิ่งโกรธเขาอย่างนี้ก็บอกออกเลยไม่ตอบกลับไม่อะไรเลยจ้ะ
แค่เขาบอกว่าวันนี้ไปทางไหนอะนะ
จ้ะเจ๊มิ่งคิดในใจว่าเขาจะมาถามอะไรเจ๊มิ่งรำคาญเจ๊มิ่งก็เลยไปบล็อกเขาออกงั้นค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ว่าจะไปทางไหนแล้วมีใครเล่นแทนเราไหมในโซเชียลเนี่ย
จริงค่ะ ไม่ไม่มีค่ะเจ๊มิ่งคิดเองทำเองค่ะ
เฮ้ยตัดต่อคลิปอะไรเองทุกอย่างเลยเหรอใส่
จริงค่ะเพลงเหงาๆอย่างนั้นเจ๊มิ่งที่ไม่ได้ยิ้มน่ะเพราะมันเข้ากับเพลงเหงาเราทำท่าเหงาบ้างเพลงเข้ากันอย่างนั้นเจ๊มิ่งก็ไม่ได้ยิ้มค่ะ
ไหนลองทำหน้าเศร้าดิทำไงหน้าเศร้าเศร้า <laughs> อันนี้แถวบ้านเรียกหน้าบึ้งไหนทำหน้าเศร้าอีกที
บางทีเจ๊มิ่งก็ถ่ายรูปแบบนี้ ถ่ายรูป
อ่าทำด้วยอ่าถ่ายรูปแบบนี้เออ <laughs> นี่คือนี่คือขั้นตอนการถ่ายรูปเหรอ
นี้จ้ะ จริงค่ะยำขับรถก็เหมือนกันยำขับรถเจ๊มิ่งก็ขับรถแบบนี้มือข้างนี้ก็จับนี้ก็ขับแล้วก็มองดูสังเกตดูมองดูข้างหน้าข้างหลังแบบนี้เจ๊มิ่งก็ขับรถไม่แรงอย่างนั้นค่ะก็ถ่าย
เศร้านี่คือเศร้าเหรอ อ๋อ
เจ๊มิ่งก็สังเกตมองดูมันถึงห้าสิบวินาทีหรือยังถึงเจ๊มิ่งก็กดเลยอย่างนั้นค่ะ
ใครสอนเนี่ย
เจ๊มิ่งคิดเองทำเองจริงๆค่ะไม่ได้ไปถามถามใครเลยจ้ะ
ถ้ามีคนชวนไปเล่นหนังจะไปไหม
เจ๊มิ่งไม่กล้าไปจ้ะ
เนี่ยพระเอกหนังเนี่ยชอบใคร
เจ๊มิ่งไม่รู้ใครเลยค่ะ
ใหม่ Mu X The Next Peak
มีงานแปลกๆที่เขามาเรียกไปรีวิวติดต่อให้ไปทำอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ส่วนมากมันจะสินค้าไปร้องเพลงกับไปทำหลักแร้บ้างสี่ห้าอย่างนี่จ้ะ
อ๋อไปทำรักแร้
จ้ะ
แล้วมีอะไรแปลกๆที่เราไม่รับไหม
มีเหมือนกันค่ะ
อะไร
การพนันนั่นจ้ะสตอรี่การพนันเจ๊มิ่งไม่รับอีกค่ะเจ๊มิ่งบล็อกออกหมดทุกอย่างค่ะตอนแรกเขาว่าให้ตอบแค่อย่างนั้นนะเจ๊มิ่งเข้าไปดูโปรไฟล์เขาอย่างนั้นนะไม่น่าทำอย่างนี้ไม่รีบบล็อกออกไม่ตอบกลับเลยจ้ะ
เออ เออ เออก็มีการคัดกรอง
ใช่ค่ะ
มันมีสินค้าตัวไหนที่เจ๊มิ่งไม่รับล่าสุดเร็วๆเนี้ยไอ้นี่ไงคนที่เขาเอาสินค้าอย่างหนึ่งมาให้ขายแล้วเจ๊มิ่งไม่ขายไม่รู้จะขายไงหรือเป็นอะไรโกรธอะโกรธใส่กระดูกอะ
โอ้ใช่พระถาด
อะไรนะ
พระถาดใส่กระดูก
พระธาตุ
ถาดนั่นแหละใส่กระดูก
เขาไม่เรียกพระธาตุเขาเรียกโกรธ
ก็ถามอย่างนั้นเจ๊มิ่งไม่กล้าทำค่ะ
ทำไมอะ
มันทำไม่เป็นอย่างนั้นนะทำเป็นน่าเกลียดค่ะ
ทำยังไงทำไป
ไม่รู้ค่ะเจ๊มิ่งก็คิดไม่ออกไม่เคยทำแบบนั้นเลยจ้ะถ้าไม่มีกระดูกมาใส่ด้วยถ้าไม่มีกระดูกมาใส่ด้วย
เขาให้ตังค์เยอะไหม
เจ๊มิ่งก็ไม่ได้ถามราคาจ้ะเจ๊มิ่งก็รีบบล็อกก็ออกเลยจ้ะ
รู้ตัวนานแล้วยังว่าตัวเองดัง
กำลังเริ่มรู้ได้หนึ่งปีนี่จ้ะ
มันจากอะไรนอกจากคนบอกว่าดังแล้วมันเราเราเช็คจากอะไรเจ๊มิ่งเป็นคนฉลาดเราสังเกตว่าอะไร
ใช่ค่ะฉลาดท่องชื่อเพื่อนจำชื่อเพื่อนท่องสูตรคูณบ้างซ่อมพัดลมได้ได้ด้วยอย่างนั้นแต่งตัวสายเดียวไม่มีพิษภัยกับใครอย่างนั้นนะจ้ะที่เจ๊มิ่งดังแท้จริงนะจ้ะบางคนก็ส่งของไปเจ๊มิ่งเขาก็ว่าเขาสงสารเจ๊มิ่งเจ๊มิ่งมีส่งรอยยิ้มให้ชาวบ้านเขามีความสุขเขาก็เลยรักเจ๊มิ่งเยอะแยะเลยดังขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
เออ เออมีแต่คนรักมีคนขอขอถ่ายรูปเยอะไหม
ใช่ค่ะ มีเยอะจ้ะถ่ายรูปเขาไปลง
แถวบ้าน
TikTok คนก็ติดตามก็กดไลค์กันเยอะค่ะ
แล้วแถวบ้านอะ
แถวบ้านเขาก็ถ่ายเหมือนกันค่ะขณะเขาอยู่กรุงเทพเขากลับไปเขาก็บอกว่าถ้าอยู่บ้านรอหน่อยนะกลับไปบ้านจะไปถ่ายรูปมาให้เพื่อนดูตัวจริงว่าเจ๊มิ่งเป็นคนบ้านปลาขาวจริงไหมอย่างนั้นเจ๊มิ่งก็โอเคอย่างนั้นจ้ะเพราะว่าบางคนก็ไม่เชื่อว่าเป็นบ้านเดียวกันที่เขาพูดบอกกันอย่างนั้นจ้ะ
อืมอืม เคยไปร้องเพลงหรือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาให้ทิปเยอะๆไหม
ทิปเยอะส่วนมากได้ห้าพันกว่าบาทกับพวกที่มาชมนั่นจ้ะ เอฟ ซี ที่มาชมเจ๊มิ่งนะ
ทุกวันนี้กลับไปก็ยังซ่อมพัดลมเหมือนเดิม
ซ่อมใช้วิชาหากินเจ๊มิ่งไม่ทิ้งเด็ดขาดค่ะ
เขาเอามาที่บ้านเรา
ไม่ค่ะเจ๊มิ่งขับรถไปเองประกาศบอกโพสต์บอกว่าวันนี้เจ๊มิ่งจะไปแถวน้ำยืนเจ๊มิ่งจะไปทางนู้นทางนี้
เวลาเราไปเนี่ยเราก็ไปซ่อมตรงนั้นให้มันเสร็จตรงนั้นแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องเหรอ
ใช่ค่ะสมมติซ่อมเสร็จชาวบ้านเขาก็เก็บมาเยอะแยะบ้านหลังบ้านเดียวก็ประมาณได้สี่สิบยี่สิบเครื่องค่ะ
มีใครเขาแกล้งแบบแกล้งทำเป็นของเสียแต่เขาอยากเจอตัวไหม
มีเหมือนกันค่ะก็เห็นเจ๊มิ่งตัวจริงเซ็กซี่อย่างนั้นน่ะเขาก็บอกเมียไปไล่ไปนาก่อนไปทำนู้นนี่ก่อนพัดลมซื้อมาสองวันแกก็รีบแกะออกตัดสายไฟมาให้เจ๊มิ่งซ่อมอย่างนั้นน่ะ
เออ เออ
เจ๊มิ่งมองดูว่าเห็นว่าพัดลมสวยอยู่เอามาซ่อมทำไมคะแกว่าไม่ติดไหนเสียบไฟดูก่อนเจ๊มิ่งเสียบดูมันไม่ติดเจ๊มิ่งแกะดูซ่อมดูข้างในสายไฟสายไฟขาดแท้จริงก็ตัดสายออกแต่ไม่ได้พังค่ะเจ๊มิ่งต่อสายดูติดเอ๊ะอะไรทำไมใส่แบบนี้ผมเห็นเจ๊มิ่งกลัวเจ๊มิ่งหนีไปก่อนเขาว่าอย่างนั้นน่ะเขาอยากหยอกเจ๊มิ่งค่ะ
เออ อ๋อ มีลูกสองคน
จ้ะ
ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
ผู้หญิงยี่สิบสี่ผู้ชายสิบเจ็ดจ้ะ
เรานี่หนักก็เอาเบาก็สู้ตอนเด็กๆเรียนเก่งไหม
เก่งได้ที่หนึ่งทุกปีเป็นหัวหน้าห้องทุกวันโอ้ทุกปีค่ะ
<laughs> เป็นทุกวันหัวหน้าห้องต้องเป็นทุกวันอยู่แล้ว
หัวหน้าห้องทุกปีจริงๆค่ะเรียนเก่งได้ที่หนึ่งทุกปีค่ะ
ทำไมเราถึงเป็นหัวหน้าห้องได้อะ
ว่าเจ๊มิ่งเก่งมากที่สุดจริงๆค่ะ
เก่งอะไรบ้าง
คณิตศาสตร์ภาษาไทยเก่งทุกอย่างจริงๆค่ะ
ภาษาอังกฤษเก่งไหม
ภาษาอังกฤษไม่ได้เรียนเพราะว่าสมัยก่อนภาษาอังกฤษมันต้องเรียนป ห้าเจ๊มิ่งจบป สี่ค่ะ
อ๋อยังไม่ถึงเลยในห้องมีกี่คนนะ
จริงค่ะ สามสิบเอ็ดคนค่ะ
อ๋อนั่นคือการเลือกเรียกชื่อเพื่อน
ใช่ค่ะ
ยังอยู่กันครบไหมเพื่อนเพื่อน
ครบค่ะ
ทำไมเรียนหนังสือเก่งเป็นถึงหัวหน้าชั้นทำไมไม่เรียนหนังสือต่อ
เรียนต่อช่วงนั้นเจ๊มิ่งก็เป็นประสาทเข้าโรงเรียนอยู่ปหนึ่งปสองนะจ๊ะเป็นโรคจิตโรคซากบ้าหมูนะค่ะ
ฮะ
มันก็เลยเรียนไม่ได้ค่ะ
เหรอเป็นลมบ้าหมู
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเรียนหนังสือไม่ได้เพราะเราจะชักบ่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อใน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 ปหนึ่งถึงปสี่เนี่ยเราก็เป็นอย่างนั้น
อยู่ปสองกับปหนึ่งไม่เป็นทีมาเป็นอยู่ชั้นปสองขึ้นมาค่ะ
แล้วหายไหม
มันก็หายช่วงคลอดลูกออกมาค่ะ
อู้เป็นลมบ้าหมูกี่ปี
จริงค่ะ ตั้งแต่แปดปีมาถึงสิบหกปีค่ะถ้าไม่ลูกเจ๊มิ่งก็ไม่เป็นแบบนี้เจ๊มิ่งก็เป็นบ้าเหมือนเดิมนั่นแหละใครพูด
เออ
ผิดคำเดียวสองคำเจ๊มิ่งไปถือไม้ถืออะไรตีเพื่อนเขาอย่างนั้นไม่กลัวใครเลยจ้ะวุ่นวายใส่บ้านเขาเลยจ้ะ
โอ้ทุกวันนี้คือหายสนิทแล้ว
หายจริงๆแล้วค่ะช่วงนี้ถ้ามีคนมาพูดให้ผิดใจเจ๊มิ่งก็นั่งเหงาร้องไห้น้ำตาไหลโกรธเขาอย่างนั้นจะไม่พูดไม่อะไรออกมาเลยจ้ะ
เออเขาพูดว่าอะไรถึงเราถึงจะโกรธ
ถ้าสมมติเขาจะว่าให้เราว่ามันเป็นบ้ามันนี่นั่นมันทำซ่อมเพราะเราไม่เราไม่ดีไม่ดีเมื่อใส่ร้ายเราอย่างนั้นเราคิดในใจกูไม่ได้ทำมึงมึงกูไม่สนใจมึงพูดไปเลยมึงจะเป็นเหมือนปากมึงพูดอย่างนั้นน่ะคิดในใจเราไว้แล้วก็นั่งเฉยอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เออ
เปิดเพลงฟังก็อารมณ์ดีขึ้นมาแบบนั้นค่ะ
เคยตีเพื่อนไหม
แต่ทุกวันไม่กล้าตีใครเลยค่ะกลัวจริงๆขนาดลูกตัวเองไม่กล้าตีค่ะ
เรานี่ ดื่มไหม
ไม่ดื่มค่ะคุณครูไม่ดื่มค่ะเจ๊มิ่งก็คิดไว้ค่ะ
คุณครูไม่ให้ดื่ม
จริงค่ะคุณครูติดป้ายเจ๊มิ่งก็จำไว้หมดค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วแล้วไม่เคยดื่มเลยตั้งแต่เกิดมา
จริงค่ะจะฟังไหมคะเจ๊มิ่งจะท่องให้ฟังค่ะ
เออเออ
ขายเสียงขายสิทธิ์เหมือนขายชีวิตขายชาติสุบรีสูบไปก็ไร้ค่า ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล การพนันเล่นไปก็ยากจน เกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบาน
นี่คือความรู้ในในในตอนที่เรียนสี่ปีปหนึ่งถึงปสี่
ตั้งแต่อยู่ปหนึ่งคุณครูติดป้ายจะมิ่งไปโรงเรียนวันไหนจะมิ่งอ่านดูทุกวันทุกวันก็จำได้
เราเป็นคนความจำดีมากเลย
จริงค่ะ
ท่องสูตรคูณแม่อะไรเก่งที่สุด
ห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านก็ได้ค่ะ
ท่องสูตรคูณอะไรสูตรคูณห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านคือ
ได้จริงๆค่ะเจ๊มิ่งคิดเองท่องเองค่ะไม่ได้ไปเอาสมุดมาอ่านดูนะคะ
ใครเอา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 เครื่องคิดเลขเอาโทรศัพท์มา ห้าแสนได้แม่ห้าแสน
ได้จะห้าแสนมันท่องยากแต่เจ๊มิ่งท่องได้จริงๆค่ะ
อ้าวห้าแสนท่องยังไง
ฟังนะคะ ฟังนะคะ ห้าแสนหนึ่งเป็นห้าแสนห้าแสนสองหนึ่งล้านห้าแสนสามหนึ่งล้านห้าแสน ห้าแสนสิบเอ็ดห้าล้านห้าแสนห้าแสนสิบสองเป็นหกล้าน
อ๋อก็คือเอาเลขห้าไปคูณทีละตัวแล้วก็ใส่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไป
ใช่แต่ต้องพูดแสนมันพูดยากแล้วมันคนท่องไม่ได้แน่นอนค่ะ
แล้วแล้วบวกเลขเก่งไหม
เก่งเหมือนกันค่ะ
น่ะจะให้บวกเลขให้ดูเจ็ดร้อยห้าสิบสามบวกด้วยแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดอ่ะเบิ้งเลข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 
วิ่งมองดูก็จะไม่ได้ต่อกันกลับเลยพันหกร้อยห้าสิบ
จริงด้วย เอ้ยเก่งนะถ้า ตอนเด็กๆได้เรียน คิดว่าตัวเองอยากเรียนเป็นอาชีพอะไร
จิมิ่งก็จะเป็นครูนะแต่เพราะมิ่งเป็นคนเก่งอยากสอนคนเป็นคนเก่งทุกคนอย่างนั้นค่ะ
อ๋ออยากเป็นครูไม่ได้อยากเป็นข้าราชการไม่อยากเป็นไม่ไม่ได้อยากเป็นหมอไม่อยากเป็นอะไรเลยเหรอ
จ้ะอยากเป็นคุณครูเพราะว่าสอนให้คนเป็นคนมีมีความดีกันหมดทุกคนอย่างนั้นค่ะ
อ่าเสียดายไหมที่ไม่ได้เรียน
เสียดายค่ะขนาดที่มิ่งหลบไปอยู่บ้านเขาคุณพวกคุณครูว่ามิ่งเอ้ยถ้าเธอไม่เป็นบ้าเธอได้เป็นคุณครูแทนเราแล้วเรายอมว่าเธอเป็นคนเก่งจริงๆคุณครูก็พูดกันทุกคนค่ะ
เราอะทำงานทุกวันนี้เก็บเงินเก็บทองเก็บไว้ให้ใคร
ไว้ทำบ้านค่ะ
ทำบ้านเหรอ
จริงค่ะบ้านเจ๊มิ่งมีเศรษฐีค่ะ
เออ
ผู้จัดการแกไปดูก็เป็นห่วงเจ๊มิ่งแกก็สงสารบ้านก็ไม่มีประตูปิดไว้เข้าไปนอนคนเดียวอย่างนั้นน่ะน่ากลัว
อืม
ประตูบ้านที่ช่างมาทำให้ไม่ถึงสองสามเดือนมันก็ขาดพังออกแล้วลมมันมาแรงอย่างนั้นนะจ๊ะแต่ช่วงนี้บ้านเจ๊มิ่งมีแต่พัดลมเต็มหมดพัดลมที่เจ๊มิ่งซ่อมไม่เสร็จเจ๊มิ่งก็มาตั้งไว้เผื่อซื้ออะไรมาใส่กันใส่กันแล้วอย่างนั้นได้จ้ะ
เออแล้ว
เผื่อไม่มีเงินซื้อกินเจ๊มิ่งก็ซ่อมพัดลมไปขายได้กำไรเยอะจ้ะ
แล้ว บ้านจะเสร็จเมื่อไหร่
ประมาณ ไม่ถึงสิ้นปีนี่ค่ะเจ๊มิ่ง นัดกับเพื่อนกันทุกคนแล้วค่ะจะทำไม่ยากค่ะทำแต่ห้องแค่นั้นค่ะรถเก๋งเจ๊มิ่งก็ซื้อมาไว้ขี่แล้วจ้ะ
เราซื้อเราเราเก็บเงินจากตรงไหนได้ไปซื้อรถ
จะรู้ซ่อมพัดลมนี่จ้ะจริงค่ะซ่อมพัดลมเก็บไว้ตั้งใจเก็บไว้เพราะว่าเจ๊มิ่งฝันไม่ถึงสามสี่ครั้งฝันว่าขับรถเป็นเจ๊มิ่งก็เลยซื้อมาขับก็ขับไปจริงๆค่ะ
โอ้ทำบ้านเรา ฝันว่าขับรถเป็น
จริงค่ะเจ๊มิ่งไม่พูดเล่นพูดจริงค่ะฝันว่าขับรถได้ ให้พ่อพาไปซื้อมาเจ๊มิ่งขับได้สองรอบเป็นเลยขับไปไกลๆประมาณห้าสิบกิโลก็ไปได้ดูจ้ะ
นี่ถ้าเกิดฝันว่าขับเครื่องบินเป็นเราไม่ไปซื้อเครื่องบินมาเหรอ
มันไม่มีทุนมันไม่มีทุน
นี่เนี่ยเท่าที่คุยอ่ะเท่าที่คุยกันอ่ะเหมือนเจมิ่งอ่ะเป็นคนสบายๆนะดังก็รู้ว่าดังอ่ะแต่ว่าเหมือนแบบไม่กลัวจนไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหมเราเนี่ย
ใช่ค่ะว่ามีวิชาหากินก็สบายใจค่ะ
อีกหน่อยไม่ดังแล้วไม่มีใครดูเราไม่มียอดกดไลค์ไม่มีใครให้ปลาวานปลาหวานอะไรของเราเนี่ย เราก็ซ่อมซ่อมไม่ดีของเราไปเอง
ใช่จ้ะก็หาซ่อมพัดลมได้วันละสองสามร้อยก็พออยู่พอกินแล้วจ้ะ
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
ขึ้นบ้านใหม่มาขึ้นบ้านใหม่
ชวนเพื่อนญาติพี่น้องไปขึ้นบ้านใหม่อย่างนั้นไปกินเลี้ยงกันอย่างนั้นจ้ะ
เออไม่เอาตังค์ไปไปไปจ้างต่าย อรทัยมาขึ้นบ้านใหม่แล้วอะ
ไม่ต้องจ้างก็ได้เจ๊มิ่งขึ้นร้องเองก็ได้ค่ะมันเสียเงินถ้าจ้างเขามาอย่างนั้นตนเองขึ้นเองเพราะเราเป็นคนดังแล้วจ้ะ
เออ
ไม่ต้องยากแบบนั้นค่ะ
เออเออเออร้องเองเลย
ก็เหมือนถอนฟันว่าจะถอนให้หมอถอนให้พันกว่าบาทเจ๊มิ่งคิดไปคิดมาไม่ถอนถอนเองไม่ได้เสียเงินกี่บาทดูจ้ะคิดถูกไหมคะ <laughs> ปวดแล้วปวดแล้วไปมาเชือกควางมามาแล้วนับหนึ่งกันดึงลงอย่างนั้นหลุดออกเลยไม่เจ็บไม่ปวดเลยจ้ะ
เออทำเป็นทุกอย่างเลยอะ
จริงค่ะ
ทำไมไม่ซ่อมฟัน
ไม่อยากซ่อมกลัวไปทำเขาผิดพลาดอย่างนั้นค่ะ
ไม่ซ่อมฟันแล้วอะ
เจ๊มิ่งก็จะลองไปทำดูถ้าไม่สวยเจ๊มิ่งก็จะเอาออกเหมือนเดิมค่ะจะเอาออกเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> พอฟันข้างหน้ามันมันไม่มีเนี่ยเวลาเรากัดเขากัดไง
กัดไม่ได้เจ๊มิ่งก็
ฮะมันกัดยังไง
เจ๊มิ่งเอาข้างๆกันขนาดพูดฟอฟันเนี่ย ฟอฟันมันออกในรูฟันนี่ พูดไม่ชัดเลยบางคนก็พูดว่าฟอฟันยังไม่พูดเลย
เออ
เจ๊มิ่งก็ว่าลมมันออกทางรูแล้ว
ไปต้องไปทำนะมีมีคนติดต่อมาเยอะแยะเนาะ
สาย จะ ต่อหลายคนค่ะ
ลองทำดูไว้ฟันสวยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องทำให้หน้าเราเปลี่ยนอะไรไปสักเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ใช่ค่ะ ปีนี้เหรอคะอายุเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่
สี่สิบสามปีค่ะ
ยังสาวอยู่เลยอ่ะ
บางคนยังเรียกเจ๊มิ่งว่ายายยายยายอย่างนั้นเจ๊มิ่งก็ถามว่าคุณอายุกี่ปีคะห้าสิบแปดห้าสิบแปดไอ้ย่ามาเรียกฉันยายทำไมฉันอายุสี่สิบสามปีแค่นั้นอย่างนั้นน่ะก็ดูหน้าตาเหมือนคนแก่จ้ะที่เขาไม่เชื่อ
ไม่ใช่พอลองมีฟันหน้าดิ ลองมีฟันสองซี่นี้เด็กดูสาวขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
เออ ถามอีกทีไม่มีคนมาจีบจริงเหรอ
จริงค่ะไม่มีใครกล้าจีบกี่คนเพราะเจ๊มิ่งไปตบด่าเขาอย่างนั้นค่ะที่เขาเข้าใจอย่างนั้นค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นไม่ได้มาตอบ direct message อะคนรู้จักหรือคนแถวบ้านหรือคนอันใดที่แบบอ้าข้ามจังหวัดมาจีบกันเลยอย่างเงี้ยเออ
อย่างนั้นไม่มีกล้าจริงๆค่ะคนบ้านเจ๊มิ่งกลัวกันเจ๊มิ่งทุกคนค่ะ
ถ้าเกิดคนใหม่มาเลี้ยงเปย์ทุกอย่างจากจะทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็มีเงินเดือนให้
ถ้าเจ๊มิ่งเห็นด้วยอย่างนั้นเจ๊มิ่งก็เอาค่ะ
หล่อต้องหล่อไหม
ต้องแบบนี้ดูคนดีดูที่ผลงานดูลูกหลานที่ความเคารพค่ะเราต้องดูคนดีไม่ใช่ดูกันหน้าตาสวยหล่ออย่างนั้นนะคะต้องดูผลงานว่าเขาทำดีไหมอย่างนั้นน่ะ
วันนี้เอามากี่ชุด
หลายชุดจ้ะ
เอาชุดให้ดูหน่อยสิ
ดูจากชุดแบบนี้มองไกลๆมันก็เห็นสีชมพูมันก็สวยดีจ้ะ
นี่เราเลือกซื้อเองเหรอเราเอฟมาเหรอ
จริงค่ะเจ๊มิ่งชอบแบบนี้ค่ะเจ๊มิ่ง
ฮะ
เอฟ ซี ส่งมาเจ๊มิ่งก็ถ่ายรูปไปให้ดูชุดแบบนี้ก็ถูกใจเจ๊มิ่งค่ะ
อ๋อเอฟ ซี ส่งมาซื้อมาให้เหรอ เอฟ ซี น่ารักจังเลย
ใช่ค่ะก็รู้เจ๊มิ่งชอบใส่ชุดสายเดียวแบบนี้จ้ะ
อยากบอกอะไร เอฟ ซี ไหม
บอกค่ะถ้าใครจะส่งชุดมาต้องส่งแบบนี้เจ๊มิ่งถูกใจมากมันยืดด้วยจ้ะ
โอ้ยชุดนี้น่ารักเนาะโอ้โหชุดแต่ละชุด มันเร้าใจจริงๆถามว่าชุดเนี้ยตรงเนี้ยเกี่ยวได้ไหม มันเกี่ยวตรงไหน
อยู่ในกระเป๋าเจ๊มิ่งไม่ได้เอามาใส่เป็นเส้นจ้ะ
ฮะ มันใส่จังไดนี่
จะใส่แล้วมีเจ๊มิ่งไม่ได้ใส่เพราะมันชักออกมันหลุดออกนี่ต้องเป็นเส้นแบบนี้เยอะแยะ
แล้วนะ <laughs> อยากให้กล้องซูมเขาคิดว่าได้แค่นี้จะเอาเขาอยู่ ดูนี่ฉันสงสารได้ฉันเกิดมาฉันไม่เคยสงสารได้เลยนะนี่มีกี่ชุดเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ชุดแล้ว
หลายชุดจ้ะที่บ้านเจ๊มิ่งเต็มบ้านเลยจ้ะ
ไม่ที่บ้านอ่ะที่บ้านมีถึงสามสิบชุดไหม
ประมาณห้าสิบหกสิบจ้ะ
แล้วเดี๋ยวก็
เต็มบ้านจริงๆค่ะ
อีกหน่อยอ่ะมันเบื่อแล้วมันต้องเปลี่ยนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
นี่อยากเปลี่ยนค่ะเพราะเจ๊มิ่งใส่คืออย่างนั้นค่ะ
ไอตัวนี้ยัดเข้าไปนานไหมกว่าจะยัดเข้าไปในตัวเอาตัว
นานจ้ะนานจ้ะ
เอาตัว ทุกวันนี้คิดว่าเรามาไกลไหมอยู่ดีๆก็มาถึงขนาดนี้
เจ๊มิ่งคิดในใจตอนแรกว่าเห็นพวก เอฟ ซี นั้นบอกว่าให้มาบุรีรัมย์มาศรีสะเกษมากรุงเทพเจ๊มิ่งคิดในใจไปได้ไงไปได้ไงเราไม่เคยมาไปไกลเลยไปมาเจ๊มิ่งดังเจ๊มิ่งมาทั่วจริงๆไปมาเขาว่าจะให้ไปเมืองนอกเมืองลาวนู่นจ้ะ
เหรอ
จริงค่ะเขาว่าจะ
จะไปยัง
ถ้ามีเครื่องเจ๊มิ่งก็ไปค่ะค่ะ
อ่าแล้วไปแล้วจะไปโชว์อะไร
โซร้องเพลงก็ต้องคุณเขาเห็นจริงว่าเราเก่งจริงไหมอย่างนั้นจ้ะ
เออร้องเพลงได้กี่เพลง
ประมาณสี่ห้าเพลงค่ะ
เฮ้ยไปตั้งไกลร้องให้เขาฟังสี่ห้าเพลงเองเหรอ
มันก็ได้เงินกับไม่ใช่ไปฟรีจ้ะก็ได้เงินกับไม่ใช่ไปฟรีจ้ะเขาจ้างไปค่ะ
เจมิ่งเขาเป็นคนไม่ดูอะไรไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นเขาก็ไม่รู้จักแม่ด้วยว่าแม่เป็นใครอะไรใดๆใช่ไหม
ใช่จ้ะ
รู้จักไหม
ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้จริงๆว่าฉันจะไม่เล่นโทรศัพท์ไม่อ่านชื่อใครไม่สนใจใครเลยจ้ะคนดังคนอะไรฉันก็ไม่รู้เลย
รู้จักอ้ำพัชราภาไหม
ไม่รู้จ้ะจริงค่ะ
ต่าย อรทัยไหม
ถ้าสมมติตัวจริงแกมาแกมองดูก็จะรู้ค่ะว่ามิ่งเห็นหน้าตาแกบ่อยค่ะ
ต่าย อรทัย
เขา
นี่คือนี่คือ
เขา หัวเราะอารมณ์ดีอยากจะพูดอะไรกับ เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนเราเป็นกำลังใจให้เราคอยติดตามเราแล้วก็ส่งข้าวส่งของให้ปลาหวานเรา
ขอบคุณทุกท่านที่มีคนเป็นห่วงกับเจ๊มิ่งทุกคนค่ะ
อ่า
เจ๊มิ่งทำอะไร เอฟ ซี มีแต่คนเป็นห่วงเจ๊มิ่งกันทุกคนคอมเมนต์บอกเจ๊มิ่งพักผ่อนพักผ่อนกินข้าวกินน้ำเยอะๆเจ๊มิ่งก็ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงเจ๊มิ่งนี่จ้ะ
ถูกไหมสั้นๆแต่จริงใจ
จริงค่ะเจ๊มิ่งพูดสั้นไม่เคยพูดยาวอย่างนั้นค่ะ
เนี่ยพูดยาวแล้ว <laughs> เทปเนี่ยเป็นเทปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยก็อยากให้เจมิ่งอวยพรแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ชมช่องสามด้วยคุณผู้ชม
จ้ะ
MY CHANNEL Official ด้วย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกๆท่านอยู่ดีมีความสุขกันมากๆนะคะ
ขอแฟนอินเตอร์หน่อยครับเป็นพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครับ
พูดภาษาอังกฤษพูดไม่เป็น
Happy New Year อย่างเงี้ยอ่ะ
พูดไม่เป็น
อ่ะพูดดิ Happy New Year อ่ะพูดดิ
ยังอีปีดูเยี่ยมโอ้ใจพูดไม่เป็นจริงๆค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไม่ใช่ฮิปปี้ Happy
Happy New Year โอ้ยตาย
เอ อเห็นไหมเขาพบแป๊บเดียวเขาจะจับได้แต่เขาจะเขินก่อน Happy New Year ค่ะ
Happy New Year จ้ะ อย่าหัวนำเลย
ฮิปปี้ดิอย่างหัว อ่ะอวยพรเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็สนุกสนานแล้วก็ได้เห็นความตรงไปตรงมานะคะความน่ารักแบบซื่อๆของแกความเก่งในแบบของแกความสู้ชีวิตในแบบของแกนะคะเจมิ่งวันนี้ขอบคุณเจมิ่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เมามันมากกับเจมิ่งกับผู้ชายคนนี้ดิฉันคิดว่าเจอกี่ทีก็เมามัน คือเป็นคนที่ลึกซึ้งในทุกๆเรื่อง และเล่าเรื่องอะไรสนุกอร่อยทุกเรื่อง คุณนีโน่เมธานีบูรณสิริค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ พ่อแม่เธอเคยทักไหมว่าเธอปีนี้อายุห้าสิบแปดลูกหน้าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยเขาเคยทักเธอไหม
พ่อเนี่ยขี้คุยมาก เวลาใครบอกว่าเนี่ยโอ้นีโน่ห้าสิบแปดหน้ายังหนุ่มอยู่เลยพ่อบอกว่าเนี่ยมันได้ผิวผม
หล่อ
<laughs> คือถ้าย้อนกลับไปนะคิมเราเคยพังเหมือนกันนะไอ้โครโมโซมที่มันถ่ายทอดมาจากพ่อจากแม่บางทีมันก็ช่วยไม่ได้หมดมันต้องดูแลตัวเองเพราะเราใช้ชีวิตแบบสุดๆจริงๆกินดื่มเที่ยวทำนู่นทำนี่ตากแดดทำอะไรตัวอย่างจนมีคนเคยทักว่าเฮ้ยคุณนีโน่หรือเปล่าตัวจริงไม่หล่อ
อืม
คือจุดเปลี่ยนก็มีคนแนะนำนั่นแหละให้ผมใช้ก็คือไตรลาจีน่า
ครั้งแรกเลยนะ
อืม
ที่ฉันรู้จักยี่ห้อเนี้ยไตลาไตลาฉันนึกว่าเป็นของเธอ
นี่ทุกคนนึกว่าเป็นของผมหมดจริงๆแล้วไม่ใช่มันเพิ่มขึ้นมาช่วยดูแลริ้วรอยแนวตั้งครับวางคิ้วร่องปากร่องคางเนี่ยนะครับถ้าเป็นแนวนอนเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตาจะแลดูเบาบางและจางลงภายในสิบสี่วันเลย
อืม
เราไม่ได้พูดเองแต่มีเอกสารรับรองเคลมอย่างนี้ดีกว่าไม่รู้จะพูดว่ามันดียังไงเอาเป็นว่าด้วยวัยห้าสิบแปดตอนนี้ของผมไม่มีศัลยกรรมใดๆไม่ฉีดไม่เสริมไม่เติมไม่ร้อยไม่มีอะไรบนใบหน้าผมนอกจากไทรลาจีน่าที่ใช้เช้ากับเย็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีโปรเด็ดๆเขาเรียกว่าเปิดศักราชใหม่กันไปเลยโปรที่เอามาต้องใหญ่แล้วก็ดีที่สุดใครได้เซตนี้ไปจะบอกให้ฟังว่าผิวจะสวยฉ่ำเฮงเฮงเฮงต้อนรับปีมะเสงแน่นอนที่สำคัญเรื่องเงินสบายๆจองเอาไว้ก่อนได้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายทีหลังนะครับขออย่างเดียวจองให้ทันโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าแบรนด์นะครับผมจะให้สองร้อยสายครับผมและนี่คือโปรของผมครับสองกระปุกใหญ่ไม่พอเอาฟรีพกพาไปอีกสองและนี่ Glass Glow Serum นะครับทั้งหมดห้าชิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทแต่คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วน Glass Glow ตัวนี้ดียังไงเขามีความเข้มข้นมากๆเวลาคุณใช้ไปก่อนทาเป็นตัวแรกแล้วก็ตามด้วยเซรั่มนะครับผิวของคุณจะแลดูเงาฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีพูดง่ายๆเซรั่มทราจีน่าเนี่ยเป็นเซรั่มของคนไทยที่ผมภาคภูมิใจแล้วเขาขายมาจริงๆเนี่ยสิบห้าปีแล้วนะไม่ดีจริงเขาอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้พี่หมูที่โลกนี่แก่กว่าผมสิบปี
โอ้โหแต่หน้าเขาเด็กเนาะ
หกสิบแปดหน้าเด็กมากเนี่ยผลลัพธ์ขนาดนี้จะไม่ลองกันเลยเหรอครับใครที่ไปหาผู้ใหญ่ไปเยี่ยมครอบครัวช่วงตรุษจีนสีก็เป็นมงคลและสีแดงเป็นของขวัญรับรองว่าชื่นอกชื่นใจครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าแบรนด์สองร้อยสายใกล้หมดแล้วเซรั่มสองกระปุกใหญ่สองพกพาหนึ่ง Glass Glow Serum ในราคาเพียง สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ
โอ้โห นานๆทีจะมาแจก Glass Gold นี่ทีนะคะคุณ หน้าใสเป็นกระจกใช่
จะหมดแล้วด้วยนะในสต็อกเขาบอกแล้วว่าใกล้หมดแล้วด้วย
ใช่ ดูหน้าเขา ดิฉันที่เห็นเขาตั้งแต่คิดถึงฉันไหม
อ๋อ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 
จนมาถึงทุกวันนี้เขาเปลี่ยนไปน้อยมากเลย โดยเฉพาะผิวที่มันชุ่มฉ่ำขนาดนี้บอกแล้วว่ามันมาจาก
การดูแล
การดูแลนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนีโน่
ขอบคุณครับคิมครับ
มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะ ถามว่าเจมิ่งชอบร้องเพลงอะไร ทราบคำตอบแล้วนะคะ เข้ามาตอบคำถามได้ที่เพจ MY CHANNEL Official นะคะ ของรางวัลของเราคือกระทะ Korea King รุ่น Diamond X Series รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Korea King
อยากกินอะไรอร่อยอร่อยนะคะ ไม่ว่าอาหารไทยอาหารฝรั่งมาที่ร้านวันดีดีคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง ห้าทุ่มค่ะ
เสาร์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะ ติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus หรือรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง MY CHANNEL Official นะคะ แม่ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครเชื่อเจ๊มิ่งว่าเป็นช่างดูหน้าตาเขาว่าไม่ใช่ช่างเขาเป็นสายสืบค่ะ
ฮะ
พอจริงไปจริงไม่ถึงห้านาทีพวกเด็กวัยรุ่นโดนตำรวจมาจับจริงเขาเข้าใจว่าเจ๊มิ่งพาตำรวจไปอย่างนั้นจ้ะจริงค่ะ